สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เกษตรฟาร์มเซราะกราว ก็จะพามาลงสวนมาดูสวนอีกครับผม เป็นสวนผักปลอดสารพิษครับผม เป็นสวนผักข้างบ้าน อามาชมกันครับผมว่ามีอะไรบ้าง ครับผมตอนนี้เราก็มายืนอยู่บน กลางสวนผัก ผักกาดนี้ผมเคยอัปเดตไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ เป็นผักปลอดสารพิษ แมลงยังขึ้นเลย ไม่เป็นไรนะปล่อยเขากินบ้างเหอะ ข้างในก็ยังมีรอยเจาะเนาะก็ไม่เป็นไร นี่ ยังมีแมลงเลยครับผมแมลงหนอน แต่ผมก็ไม่จำกัดเออไม่ นั้นเขาหรอกเขาปล่อยไปงี้แหละให้เขากินเขากินอิ่มเขาก็ไปเอง อาจจะเก็บเขาทิ้งบ้างอืมอย่างพวกแมลงเนาะบางทีเราเห็นเราก็เก็บเด็ดเขาทิ้งบ้าง ใหญ่ไหมครับผมโอ้ใหญ่มากใหญ่กว่ามือผมอีก ว่าสะท้อนแสงมากเลยวันนี้ โอ้หัวแน่นมาก นี่เห็นไหมครับ เป็นผักกาด กลม ทีนี้ก็มะเขือ เริ่มมีเริ่มติดลูกอีกแล้วนะเริ่มมีดอกแล้วข้างใน เป็นมะเขือเทศ ทุกอย่างที่เห็นคือผัก ปลูกไว้เนาะเป็นผักปลอดสารพิษ ไม่ต้องพ่นยาไม่ต้องอะไรเนาะเราก็ปลูกแบบธรรมชาติ โอ้โหดูตัวนี้สวยมากเลยใหญ่ด้วย ใหญ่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  ตัวนั้นใหญ่ <laughs> ตัวนี้มันเริ่มหมดอายุ <laughs> ไฟโหระพาอายุเยอะแล้วมันก็เริ่มเหี่ยว นี่ก็พริก มาดูพริกกัน โอ้ดกมากเลยครับ ที่ผมกินไม่ทันครับผมดกดก วันนี้แสงแดดเยอะไปหน่อยเนาะ มันเป็นอากาศช่วงเช้า ข้างล่างที่เห็นนั้นก็เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะเป็นนา นาข้าว นี่ อ๋อมาดู หัวไชเท้ากัน โนบู โอ้โหใหญ่มาก ออก ออกเต็มเลย โอ้ ก็ปลูกไว้พอประมาณที่เราทานหมดเนาะแต่ละรอบ พอเราทานหมดเสร็จเราก็ปลูกใหม่เพิ่มอีก มาไปดูมะเขือที่ผมปลูกไว้ประมาณ อันนี้เข้าเดือนที่สี่แล้วมะเขือเนี่ย โอ้ยังอยู่อีกครับผม ยังมีลูกติดอยู่ครับผมลูก โอ้ออกลูกเยอะอยู่ เห็นไหม ที่ผมตัดตัดใบแต่งกิ่งข้างล่างเนี่ยคือให้มัน มีอายุยืนถ้าเราปล่อยใบไว้มันจะ เหี่ยวตายไว เห็นไหม พอตัดใบข้างล่างเสร็จปุ๊บเหมือนเราทำสาวเขาใหม่เขาก็งอก ออกยอดแล้วก็มี เห็นไหมติดติดลูกมาด้วยนี่ติดลูก โอ้วันนี้แสง แสงสะท้อนมากเลย นี่อันนี้ผมเก็บกินได้เลยครับ อืมกรอบกรอบ ขอบคุณครับที่รับชม